ถ้าจะให้สักเกมที่ผมคิดว่าน่าจะเข้าชิง Best Indie Game ของปี 2020 ผมว่า Spiritfarer ก็คือหนึ่งในเกมที่จะมีโอกาสนั้นอย่างแน่นอนครับ ซึ่งวิดีโอนี้ The Moof จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเกมนี้กัน จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนั้นมาจากเหตุการณ์ที่ตัวเอกของเรื่องอย่างสเตลล่าได้ตื่นขึ้นพร้อมกับพบว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเธอก็คือแชรอน อดีต Spiritfarer คนก่อนที่กำลังจะหมดวาระของตนเองไปในไม่ช้าครับ และนอกจากนั้นข้างๆเธอยังมีเจ้าเหมียวคู่กายอย่างดัฟโฟดิลที่จะร่วมเดินทางไปพร้อมกันอีกด้วย ปมประเด็นของเนื้อเรื่องนั้นเล่าผ่านคำบอกเล่าของแชรอนนะครับว่าสเตลล่าจะกลายมาเป็น Spiritfarer คนต่อไป ซึ่งหน้าที่ของตำแหน่งนี้ก็คือการไปรับดวงวิญญาณหรือว่าสปิริตที่ล่องลอยอยู่บนเกาะต่างๆ เพื่อนำทางให้กับพวกเขาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริงที่ว่าวิญญาณที่กำลังจะตายนั้นไม่อาจไปสู่ภพหน้าได้ด้วยตนเอง บทบาทหน้าที่ดังกล่าวจำเป็นจะต้องอาศัย Spiritfarer อย่างเราที่จะต้องเติมเต็มคำขอสุดท้ายของดวงวิญญาณเหล่านั้น ก่อนที่พวกเขาจะลาจากโลกนี้ไปครับ ทีนี้สิ่งที่ต้องรู้ต่อมาอันแรกก็คือ Everdor แชรอนบอกว่าประตูนี้คือความหมายของคำว่าอัลฟาและโอเมก้าที่เป็นเสมือนทั้งจุดเริ่มต้นและจุดจบของทุกสิ่งแปลว่าทุกชีวิตอาจเริ่มต้นและก็สิ้นสุดณประตูแห่งนี้ครับที่สำคัญก็คือชายร่างยักษ์ในผ้าคลุมได้ย้ำว่าภารกิจเกี่ยวกับประตูเอเวอร์ดอร์นั้นสำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดสเตลล่านั้นต้องห้ามลืมเรื่องนี้ไปเป็นอันขาด ความรู้ต่อไปก็คือข้อมูลของ Everlight นะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่แชรอนมอบให้ ซึ่งมันก็คือลูกไฟส่องแสงสีเหลือง ที่มีคุณสมบัติในการ transform เป็นอุปกรณ์สำคัญทุกอย่างให้กับเราไปตลอดการเดินทาง แน่นอนว่าแสงจากสิ่งนี้จะเป็นหนึ่งเดียวที่นำทางให้เราผ่านความมืดและก็อุปสรรคต่างๆที่กำลังรออยู่เบื้องหน้าอีกด้วย เอาละครับและประเด็นสุดท้ายก่อนที่เราจะออกเดินทางก็คือแชรอนบอกว่า Spiritfarer จะต้องมีเรือเป็นของตนเองครับและเขาไม่อาจให้เรือของเขากับสเตลล่าได้เพราะเรือจะหายไปพร้อมเขาด้วยนั่นก็แปลว่าสิ่งแรกที่หญิงสาวต้องทำก็คือการหาเรือของตนเองให้เจอและเมื่อทำได้แล้วดวงวิญญาณต่างๆที่รอการนำทางจะขึ้นกับเราแล้วแหละครับว่าจะพาพวกเขาไปสู่สุคติได้หรือไม่กระทั่งณตอนนั้นเองที่แชรอนได้หายไปในที่สุดโดยฉากนี้มันเหมือนกับว่าหน้าที่ของเขาอันแสนยาวนานได้จบลงแล้วส่วนการผจญภัยครั้งใหม่ของสเตลล่านั้นกำลังจะเริ่มต้นในบัดเดี๋ยวนี้นั่นเอง จากนั้นบทบาทของเอเวอร์ไลท์ก็จะถูก activate ทันทีนะครับ เมื่อมันได้กลายสภาพเป็นไม้พายเพื่อใช้พาตัวเอกของเราไปยังที่ที่เธอต้องตามหาเรือของตนเองกันต่อไป โดยเกาะแรกที่เราไปถึงเป็นเกาะที่เราได้พบกับวิญญาณตนแรกที่พยายามหนีออกห่างแชรอน สปิริตตนนี้บอกกับเราแบบนั้นนะครับ ซึ่งในขณะเดียวกันเธอก็สามารถจดจำใบหน้าของสเตลล่าได้ด้วย เหมือนกับว่าทั้งคู่เคยรู้จักกันมาก่อน ซึ่งชื่อของสปิริตตนนี้ก็คือเกวน เกวนเล่าให้ฟังว่าเธอติดอยู่ที่เกาะแห่งนี้มาสัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับ และการที่ได้เจอกับสเตลล่าตรงนี้ก็แปลว่า หญิงสาวคงเป็น Spiritfarer คนใหม่ที่มาแทนแชรอน ผู้นำทางคนเก่าที่เธอพยายามหาทางหนีอยู่นั่นเอง ประเด็นก็คือเมื่อเป็นคนที่รู้จักกัน เกวนที่พอรู้สถานการณ์และบทบาทของ Spiritfarer อยู่บ้างจึงชี้ให้เห็นว่ามีเรือลำหนึ่งจอดอยู่ที่ท่าเรือ เธอจึงชวนให้เราขึ้นเรือนะครับ ซึ่งเมื่อทั้งคู่ขึ้นไปบนนั้นแล้ว เกวนก็ได้เผยร่างที่แท้จริงออกมา และนี่ก็คือโฉมหน้าของเธอครับ รูปลักษณ์ของเกวนก็คือกวางสาวผู้สง่างาม เธอได้ตั้งสมมติฐานว่าการที่เธอคืนร่างที่แท้จริงแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าการได้ขึ้นเรือของ Spiritfarer ลำนี้ก็เป็นไปได้ มันคงเปรียบได้กับการยอมรับในตัวเองนะครับว่าเธอได้ยินยอมให้สเตลล่าเป็นผู้ชี้เส้นทางต่อไปให้ ในขณะเดียวกันมันก็เป็นการยืนยันได้แล้วด้วยว่าเรือลำนี้ได้กลายมาเป็นกรรมสิทธิ์ของสเตลล่าโดยสมบูรณ์ด้วยเช่นกัน จากนั้นเกมก็จะสอนระบบความสัมพันธ์ผ่านการกอดแบบนี้ให้เราได้ทดลองกันด้วยนะครับ ซึ่งการกอดของสเตลล่ากับสปิริตที่ขึ้นเรือมาด้วยกันจะเป็นการแสดงถึงความรักและก็ความห่วงใยที่เธอมอบให้ แน่นอนว่าสปิริตบางคนก็จะชอบให้กอด บางคนก็จะเฉยๆ หรือบางคนที่ยังไม่พร้อมกอดในตอนนั้นก็อาจจะปฏิเสธเราก็ได้ โดยสรุปแล้ว Spiritfarer จะเป็นเกมที่เน้นในเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวเอกกับเพื่อนๆที่ร่วมเดินทางไปพร้อมกันกับเธออีกด้วยนั่นเอง ประเด็นต่อไปเราจะไปโฟกัสที่ระบบเรือกันนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเรือนั้นค่อนข้างรกเนื่องจากร้างจากการใช้งานมานาน เกวนจึงแนะนำให้เราไปหาอัลเบิร์ตที่เป็นช่างต่อเรือเพื่อช่วยจัดการปัญหานี้ โดยการเดินเรือจะเกี่ยวข้องกับระบบ Map Projector ที่อยู่ภายในห้องควบคุมด้านท้ายเรือนะครับ ภายในห้องก็จะมีแผนที่ที่เมื่อกดเข้าไปเราจะเข้าสู่หน้าจอ World Map และเราสามารถเลือกพิกัดตรงไหนก็ได้เพื่อให้เรือแล่นไปในตำแหน่งตรงนั้น ซึ่งก็แน่นอนว่าที่ที่เราจะไปก็คือ Albert Shipyard ตามคำแนะนำของเกวนผู้ที่เคยวางแผนจะหนีชารอนมาก่อนนั่นเอง มันเลยไม่แปลกที่เธอพอจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้และก็บทบาทของ Spiritfarer นั่นเองครับ ทีนี้ระหว่างทางประเด็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องก็ได้เล่าผ่านข้อมูลจากเกวนว่าเรือของผู้นำทางแห่งวิญญาณนั้นสามารถขับเคลื่อนได้เพราะพลังจากเอเวอร์ไลท์นอกจากนั้นข้อมูลเกี่ยวกับเบื้องหลังของตัวละครคนนี้ที่ผมลองไปค้นคว้าข้อมูลมานะเขาบอกว่าจริงๆแล้วพ่อแม่ของเกวนนั้นเป็นเพื่อนกับพ่อแม่สเตลล่าครับทั้งสองครอบครัวมีความใกล้ชิดและก็มีไมตรีที่ดีต่อกันมากๆก่อนที่เธอจะย้ายไปอยู่อเมริกาฉะนั้นเกวนที่แก่กว่า2ปีจึงเป็นเสมือนพี่สาวของสเตลล่าและมันก็ส่งผลให้เธอเต็มใจจะช่วยเหลือน้องสาวอย่างเต็มที่ด้วยแม้ว่าตนเองจะหนี Spiritfarer อย่างชารอนมาตลอดก็ตามครับนอกจากนั้นแม้เธอจะพอรู้เรื่องข้อมูลอยู่บ้างนะครับแต่ว่าความลี้ลับมากมายที่เราค้นเจอระหว่างการเดินทางก็ทำให้เกวนนั้นพร้อมที่จะค้นหาคำตอบของการเป็น Spiritfarer ไปพร้อมกับสเตลล่าอีกด้วยนั่นเองเรียกได้ว่าตัวเอกของเราจะไม่โดดเดี่ยวแล้วละครับแต่ว่าความใจหายที่ซ่อนอยู่ภายในก็คงเป็นปลายทางที่ผมเชื่อว่าแม้จะรักและผูกพันกันแค่ไหนบทสรุปที่นำไปสู่การจากลาของตัวละครทั้งสองจะต้องรออยู่ณปลายทางบั้นปลายอย่างแน่นอน เอาละทีนี้ในระหว่างที่ล่องเรือเราจะมีกิจกรรม free time ให้ได้ทำระหว่างรอด้วย โดย activity หลักๆที่ทำได้ในตอนนี้ก็คงไม่พ้นการตกปลาคุณผู้ชมครับ ซึ่งปลาที่ตกได้ในตอนนี้ก็จะมีแค่ herring ที่ตกได้แบบง่ายๆแบบนี้ จากนั้นเมื่อเราไปถึง shipyard ของอัลเบิร์ตเราจะลงจากเรือเพื่อแวะไปหาน้าฉลามอัลเบิร์ตที่รออยู่แล้ว ทีนี้พอได้คุยกันก็ทำให้เราได้รู้ว่าเรือลำนี้เคยเป็นของอัลเบิร์ตมาก่อน หรือจะพูดว่าเขาเป็นคนต่อเรือลำนี้ขึ้นมาก็ได้ และเขาก็ได้ส่งต่อมันให้กับชารอนครับยังไงก็ตามดูเหมือนว่าหมอนั่นจะไม่ค่อยชอบมันสักเท่าไหร่ พี่แกก็เลยเอาไปจอดทิ้งเอาไว้นะเกาะที่เราเจอเรือนั่นเองอัลเบิร์ตจึงต้องจัดหาเรือลำใหม่ให้กับชารอนในตอนนั้น กระทั่งเรื่องราวได้มาถึงสเตลล่าที่ได้รับเรือดังกล่าวมาใช้ต่อในที่สุด ในฝั่งของ gameplay ใน part นี้จะเป็นการเรียนรู้ระบบอัปเกรดเรือครับ ให้คุณผู้ชมลองสังเกตช่องบนสุดนะครับ ช่องนี้เรียกว่า Blueprint Station ที่จะเป็นพิมพ์เขียวของอาคารต่างๆ ที่เราจะสร้างได้บนเรือ โดยขั้นเริ่มต้นที่ซื้อได้ก็คือพิมพ์เขียวระดับ Beginner ที่จะมาพร้อมกับสิ่งก่อสร้าง 4 อย่าง ต่อไปช่องตรงกลางก็คือขนาดเรือหรือว่า boat size ที่จะเป็นตัวกำหนดขอบเขตบนเรือที่เราสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างได้ และช่องล่างสุดก็คือ boat improvement ช่องนี้จะเป็นส่วนต่างๆของเรือที่มีความจำเพาะต่อการนำไปใช้ด้านต่างๆนะครับ เช่นกล่องจดหมาย หรือว่า ice breaker ที่ทำให้เราสามารถแล่นเข้าไปในน่านน้ำที่มีน้ำแข็งกั้นขวางเอาไว้เป็นต้น เอาละครับเมื่อเราซื้อ Blueprint มาแล้วนะครับเราจะกลับไปขึ้นเรือ แล้วก็แวะไปที่ Blueprint Station ที่อยู่บริเวณดาดฟ้าเรือครับ step แรกก็คือเคลียร์ข้าวของที่ไม่ใช้แล้วเหล่านี้ออกไป จากนั้นก็เข้าโหมด Build ในตำแหน่งเดิมเลยนะครับโดยเราจะเริ่มต้นสร้าง Guest House หรือว่าห้องพักชั่วคราวให้กับสปิริตต่างๆที่จะมาขึ้นเรือกันต่อไป ซึ่งในตอนนี้มันก็หมายถึงการสร้างห้องพักให้กับเกวนนั่นเอง เมื่อได้ห้องพักแล้วเจ๊ก็บอกว่าอาการไม่ดีซะแล้วสิ เพราะว่าท้องเริ่มส่งเสียงร้องนะครับ ซึ่งมันก็แปลว่าเจ๊แกเริ่มหิวแล้วล่ะครับ นั่นก็แปลว่าห้องต่อไปที่ต้องสร้างก็คือห้องครัว ข้อสังเกตก็คือวัตถุดิบที่ต้องใช้สร้างนั้นจำเป็นต้องใช้ Bright Jelly นะครับ ซึ่งการฟาร์มสิ่งนี้จะได้มาจากฝูงแมงกะพรุนคุณผู้ชมครับ ประเด็นส่วนตัวก็คือเกวนนั้นกลัวแมงกะพรุนกับความมืดที่มาพร้อมกับมันทว่ามันก็มีแค่ทางเดียวที่จะสร้างครัวได้ เธอจึงต้องเตรียมใจให้พร้อมก่อนที่เราจะไปถึงจุดฟาร์ม ทีนี้การที่เราจะไปพิกัดดังกล่าวนะครับ เราก็จะต้องย้อนกลับไปที่ map projector เพื่อกำหนดเส้นทางเดินเรือไปยังท้องทะเลที่มีแมงกะพรุนเหล่านั้นอาศัยอยู่ โดยในแผนที่ก็จะมี marker ลักษณะแบบนี้เป็นตัวช่วยระบุเอาไว้ให้ เอาละครับ จากนั้นเมื่อเข้าสู่อาณาเขตแมงกะพรุนได้แล้ว บรรยากาศรอบๆเรือจะมืดแบบม่วงดำลงในทันทีครับ จากนั้นเกวนจะมาแนะนำการจับแมงกะพรุนให้ในระหว่างที่เธอผู้ที่ไม่ชอบสภาพแบบนี้ได้ขอเข้าไปเก็บตัวอยู่ในห้องจนกว่าจะผ่านดงมืดโซนนี้ไปนั่นเองทว่าวิธีการเล่นไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ยืนบนเรือแล้วก็หาโอกาสกระโดดเก็บแมงกะพรุนที่ลอยผ่านไป จำง่ายๆว่าแมงกะพรุนตัวธรรมดาจะได้เป็นแต้ม Glim ที่เป็นระบบเงินของเกม ส่วนแมงกะพรุนเรืองแสงก็คือ Bright Jelly ที่เราต้องการนั่นเองครับ ซึ่งผลประกอบการในการฟาร์มในฉากนี้จะเป็นยังไงมาลองดูกันครับ ฝูงแมงกะพรุนได้ผ่านไปแล้วนะครับ แสงแดดได้ย้อนกลับมาอีกครั้งเพื่อบอกว่าเกมนี้มีระบบกลางวันกลางคืนด้วย ซึ่งตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนจะมืดผมก็จะเอาไอเทมที่ได้มาไปสร้างครัวผ่านระบบ Blueprint Station กันอีกเช่นเคย ทีนี้เมื่อมีครัวกิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาก็คือการทำอาหาร ซึ่งในตอนนี้เท่าที่เราทำได้ยังเป็นแค่ขั้น basic เท่านั้นนะครับ เราทำได้แค่เลือกวัตถุดิบแค่อย่างเดียวที่มีใส่เข้าไปในเตา อาจจะเป็นข้าวโพดเพื่อทำป๊อปคอร์นหรือว่าปลาเพื่อให้เป็นปลาย่างก็แล้วแต่ชอบ จากนั้นก็รอให้เข็มเวลาหมุนครบ1รอบอาหารก็จะสุกพอดีครับ ซึ่งเกมไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับอาหารไหม้ใดๆเอาไว้นะ ฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับ สามารถทำทิ้งเอาไว้ได้เลย แล้วก็ค่อยมาเก็บเมื่อไหร่ก็ได้ ข้อสังเกตต่อมาก็คือเรือจะหยุดอยู่กับที่ในเวลากลางคืน เหตุผลก็เพราะว่ากลางคืนนั้นไม่มีแสง ทำให้พลังของเอเวอร์ไลท์ไม่เพียงพอที่จะขับเคลื่อนเรือได้นั่นเอง ทว่าข้อดีของการหยุดมันก็มีประโยชน์ของมันอยู่นะครับ สำคัญที่สุดเลยก็คือเราจะได้นอนพักผ่อน หรือว่าถ้ามีกิจกรรมอะไรที่ค้างๆเอาไว้ ก็สามารถมาทำตอนนี้ก่อนเข้านอนได้ด้วยเช่นกัน จากนั้นเมื่อถึงตอนเช้ามันจะมี trick เล็กๆที่เราสามารถปลุกทุกคนให้ตื่นพร้อมกันได้ด้วยเสียงระฆังที่อยู่บนดาดฟ้าตรงนี้นั่นเอง ยังไงก็ตามต้องระวังเอาไว้นิดนึงตรงที่สปิริตแต่ละคนอาจจะมีความชอบไม่ชอบในสิ่งต่างๆไม่เหมือนกันครับ เช่นเกวนชอบนอนตื่นสาย ดังนั้นการไปปลุกเธอก็อาจจะทำให้หญิงสาวไม่ happy ได้ ซึ่งมันก็ยังหมายความรวมถึงอาหารต่างๆที่ตัวละครแต่ละคนชอบเป็นพิเศษด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นเกวนชอบกินกาแฟ ดังนั้นถ้าเราหากาแฟมาให้นะครับเธอก็จะฟินมากๆเลย เอาเป็นว่าเรื่องความสัมพันธ์ก็เป็นหนึ่งใน gameplay ที่น่าสนใจมากๆสำหรับเกมนี้เลยครับ ระบบต่อไปที่ถูกพูดถึงโดยแม่สาวเกวนของเราก็คือระบบ field และก็ garden ที่เอาไว้เพาะปลูกพืชต่างๆครับทว่าแปลงปลูกทั้ง2แบบนั้นใช้กับพืชคนละชนิดกันนะครับ โดยก่อนที่เราจะเริ่มปลูกสเตลล่าจะต้องหาทรัพยากรไปสร้างสิ่งก่อสร้างเหล่านี้กันก่อน ซึ่งเกวนได้ชี้แนะให้เราไปสำรวจเกาะร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งชื่อของที่นั่นก็คือมอสทีนโคฟ เมื่อไปถึงเราจะลงไปสำรวจบนเกาะโดยไอเทมที่ได้ก็จะมีตั้งแต่ขวดเปล่าขวดที่บรรจุ glimpse นะครับผลราสเบอร์รี่ที่เอาไปกินหรือว่าปรุงอาหารต่อได้เหล่านี้ หรือว่าจะเป็นมินิเกมที่ให้เราใช้การดันอนาล็อกไปซ้ายขวาเพื่อตัดต้นไม้โดยชนิดของไม้ที่ได้ก็จะถูกแบ่งแยกเอาไว้ด้วยอย่างต้นนี้ก็คือไม้เมเปิล หรือว่าจะเป็นมินิเกมจากกระบวนการขุดแร่ที่ต้องอาศัยการกดค้างและปล่อยในจังหวะที่เหมาะสมแน่นอนว่าแร่ก็มีประเภทของมันด้วยเช่นกันครับ จากนั้นเมื่อได้ทรัพยากรกันครบแล้วทั้งสองจะกลับขึ้นไปเพื่อสร้าง field เป็นสิ่งก่อสร้างอันต่อไปโดยหน้าตาของแปลงเพาะปลูกก็จะออกมาประมาณนี้ มีที่สำหรับปลูกพืชพันธุ์แล้วต่อไปก็ต้องหาเมล็ดกันต่อครับซึ่งจริงๆการได้มาซึ่งเมล็ดพันธุ์พืชนั้นมีอยู่หลายวิธีแต่ว่าเบื้องต้นเกวนจะแนะนำให้เราไปที่เกาะฮัมมิงเบิร์กเพื่อไปซื้อ seed ที่นั่นแน่นอนว่าเราจะต้องกำหนดเส้นทางเดินเรือกันอีกครั้ง สภาพของเกาะนั้นเต็มไปด้วยอาคารบ้านเรือนและก็สปิริตอีกมากมายที่วนเวียนใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ครับแต่ว่าจุดสังเกตหนึ่งก่อนที่เราจะแวะไปที่ร้านขายของก็คือ shrine หรือว่าวิหารรูปร่างแปลกประหลาดตรงนี้ครับ เกวนได้หยุดเพื่อบรรยายให้ฟังว่าบนโลกเรามีสิ่งก่อสร้างพิเศษหลายอันที่ตอบสนองต่อ Spiritfarer และ Everlight ฉะนั้นถ้าเราปลดเงื่อนไขบางอย่างที่มีผลต่อสถาปัตยกรรมเหล่านี้โดยตรงมันก็จะเป็นการเพิ่มพลังให้กับ Everlight ของเราครับซึ่ง Shrine อันนี้จะตอบสนองกับไอเทมที่เรียกว่า Obol เกวนบอกว่า Obol นั้นจะได้จากสปิริตเท่านั้นซึ่งเธอมีให้แล้ว1อันครับนั่นก็แปลว่าถ้าเราตามหาสปิริตตนอื่นให้ยอมมาขึ้นเรือเขาหรือว่าเธอคนนั้นก็จะมอบ Obol อันที่2ให้และมันก็จะเป็นการช่วยปลดล็อก skill double jump ที่ได้จาก shrine อันนี้นั่นเอง จากนั้นเราจะเดินทางไปจนถึง shop ของทีโอดอร์ครับหมอนี่เป็น raccoon ที่ดูผิวเผินนั้นไม่น่าจะมีอะไรแต่ว่าพอเห็นราคาขายเมล็ดพันธุ์ก็รู้ได้ทันทีว่าหมอนี่นี่มัน raccoon หน้าเลือดชัดๆเพราะว่าราคาแพงเกินจะรับได้มากๆครับเกวนที่เห็นแบบนั้นก็หัวร้อนแทนน้องสาวขึ้นมาทันที เรียกได้ว่าเปิดฉากด่ากันยกใหญ่ กระทั่งทีโอดอร์ก็ยอมลดราคาลงในที่สุด คือจะบอกคุณผู้ชมตามตรงนะครับว่าขายแบบนี้แล้วผมอดไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมครับ เพราะแม้ในเกม Stella อาจจะต้องเจอกับพ่อค้าหน้าเลือดแบบนั้น แต่ว่าถ้าในชีวิตจริง ถ้าคุณผู้ชมอยากได้อุปกรณ์ไอทีที่คุณภาพสูง แต่ว่าราคาเหมาะสม แถมยังมีให้เลือกซื้อตามแบบการใช้งานของตัวเอง แล้วก็ต้องนึกถึง Advice นะครับ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และก็อื่นๆอีกมากมายรวมทั้ง Advice ยังมีบริการซ่อมบำรุงและก็ดูแลหลังการขายใกล้บ้านคุณผู้ชมกว่า 350 สาขาทั่วไทยและสปป.ลาว นึกถึง IT นึกถึง Advice ครบจบในที่เดียวครับ เอาละครับ จากนั้นเมื่อได้ราคาที่รับได้แล้ว ที่เหลือก็แค่เลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ที่ต้องการได้เลยคุณผู้ชมครับ จากนั้นก็ค่อยกลับไปที่เรือเพื่อหว่านเมล็ดใน field ของเราที่มีให้ปลูกรอบละ 3 ช่อง ที่สำคัญก็คือหลังหว่านครบทุกช่องแล้วก็อย่าลืมรดน้ำกันด้วยนะครับ ทีนี้ภารกิจต่อไปของเราก็คือการตามหาสปิริตตนที่ 2 และ 3 และต้องบอกว่ายังมีกิจกรรมและก็รายละเอียดอีกเยอะมากๆในเกม Spiritfarer ให้เราได้ทำครับ คือต้องบอกว่าที่ผมเล่าไปเป็นเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งเท่านั้น เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมสนใจเกมนี้ก็ลองหามาเล่นกันดูนะ ส่วนคุณผู้ชมที่อยากให้ผมเอาข้อมูลต่อจากนี้มาเล่าต่อก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ หรือว่าอาจจะพิมพ์ 8 เอาไว้ก็ได้ เอาเป็นว่าถ้ามีคุณผู้ชมที่สนใจเยอะๆผมจะมาเล่าต่อให้ฟังกันแล้วกันสำหรับวิดีโอนี้ The Moof ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ